ค่ะ สวนสวยไหมคะ เนี่ย ต้นไม้นานาชนิด บางอันมีก็จะไม่ ก็จะหา เอ้ย ไม่ใช่ อันไหนที่ต้นไม้ที่ไม่มีก็จะหาซื้อมาใส่ค่ะ เนี่ย ตรงนี้มี อันนี้บอนบ้านๆ เพาะเอง เป็นของเจ้าของเองไม่ต้องได้ซื้อค่ะ ก็สวย นี่ทำเอง อันนี้ซื้อเข้ามา สวย ได้กอเดียว มันก็แปลกดีอ่ะ สีสวยดีเนาะ อันนี้ก็บอนบ้านๆ บอนไม่มีราคาหรอก อันนี้เพาะมา10 ปีแล้ว นะ อันนี้บอนบ้านๆ ค่ะ บอนไม่มีราคา ใบบิดค่ะ ทำเองค่ะ ชอบสวนหย่อม ขอทราบ <coughs> จะจัดสวยๆ จะหาบอนสีมาใส่ อย่างละนิดอย่างละหน่อย มันจะได้ดูสวยๆ สวนจะได้เพอร์เฟกต์ดีค่ะ ค่ะ สาธุ สาธุค่ะ